มาละโวยโอมาละวะว่าถึงเวลาสองเกลอก็ต้องมาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราสองเกลอมาแล้วครับผมบังโดนดลมนัส กาเจครับ
ครับผมน้าหมูครับสุรัตน์ อัตตาครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาดีสี่โมงเย็นมาพบกับเราสองคนนะครับ ในรายการเกษตรทำกินกับหนังสือพิมพ์คุณภาพ
คมชัดลึกนะครับ ช่วงแรกบอกเล่าข่าวเกษตรวันนี้เรามีเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่กันฟังก็ตามที่เวลาพอมีนะครับซึ่งที่จริงเราเตรียมข่าวหลายเรื่องนะครับเรื่องแรกนั้น
อืมเรื่องอะไรบังมาเดิน
ถึงเวลาแล้วนะ
อะไรถึงเวลา
ทุกปีนะ
อ๋อ
ทุกปี กรมประมงจะประกาศปิดอ่าวฝั่ง อ่าวไทยอ่า
อ่าไปเออใช่เนี่ยช่วงกุมภานี่แหละ
อ่าครับใช่ครับ
เป็นเวลา
ตั้งแต่วันที่สิบสี่ตั้งตั้งแต่วันที่สิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
ถึง ครับกุมภาพันธ์เนี่ยนะ
อ่าวันแห่งความรักพอดีเลยจนถึงวันที่สิบห้า
ครับ อืม
พฤษภาคมทุกปีนะครับ
ครับ
รู้ไหมเพราะอะไร
ก็อยากฟังบังดลเล่าอยู่นี่แหละ
ก็เพราะว่าไอ้ช่วงนั้นนะท่านผู้ชมครับตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์ธานี แล้วก็บางส่วนของแม่กลอง
เพชรบุรี
เพชรบุรี
เออ
ก็เป็นแหล่งที่ อยู่อาศัยกองปลาทูไทยคือว่าที่ทำไมที่เขาจะต้องปิดเพราะว่าช่วงนี้
ครับ
ปลาทูเนี่ย มันจะวางไข่
อืม
อ่ามันจะวางไข่วางไข่ที่ไหนรู้ไหม
มันอยู่แถวระหว่างเกาะ
สุราษฎร์ธานีอ่า
พะงันกับเกาะสมุยหมู่เกาะอ่างทองนี่คือเป็นแหล่ง
อ่าหมู่เกาะอ่างทองอ่า
ของวางไข่ของปลาทูแล้วก็ตัวเล็กๆอยู่แถวนี้
ใช่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีเกาะเยอะ
ใช่
พอเกาะเยอะขึ้นมามันเป็นที่วางไข่ของปลาทูแต่ว่าการปิดอ่าวครั้งนี้เนี่ย
อ่า
ผิดเฉพาะสามจังหวัดนะ
อืม
ก็คือตั้งแต่สุราษฎร์ธานีชุมพร
ครับ อืม
แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ห้ามที่ว่าเนี่ยไม่ได้ว่าห้ามหาปลาทั้งหมดนะ
ใช่
เขาจำกัดเครื่องมือบางอย่างเท่านั้นนะ
อืม
อย่างเช่น
ครับ
อวนลากรู้จักอวนลากคู่ไหมเป็นคู่คู่
เออ อ้อมันกวาดหมดเลยนะ
อ่ามากวาดหมดเลยห้ามนะ
เออห้าม
แต่ว่ายกเว้นกรณีว่าอวนลากที่มีเรือขนาดเล็กไม่เกิน
อืม
อ่าไม่น่าจะเกินสิบหกเมตร
เออ
ได้
อ่า
พื้นที่ที่เขาปิดทั้งหมดนั้นกินพื้นที่เยอะนะ
ครับ
ก็ประมาณ สองหมื่นหก
พันไร่เอ๊ะถ้าเกิดว่า
พัน ตารางกิโลเมตร
บางบางคนใน ช่วงนั้นเนี่ย ปลาแพงอยากจะลักลอบฝ่าฝืนเนี่ยมันมีโทษไหมมั้ง
มีโทษมีโทษครับ
เออ
มีโทษแต่ว่าอยากจะอยากจะให้ท่านผู้ชมทราบก่อนว่าที่ห้ามมามีกี่ข้อมีกี่กี่ประเภท
อืม อืม อืม
ทั้งหมดมีหกประเภท
อ่า
อ่าก็มีตัวอีกตัวนึงก็คือ อ่า อวนที่เขาเรียกอวนล้อม
อืม
ที่ใช้เรือขนาดใหญ่
อ่า
นะ ที่ล้อมปลาทูโดยตรง
อ่า
ห้าม แล้วก็เครื่องมืออวนทุกชนิดที่ใช้ประกอบกับเรือ
ครับ
ประมง
อืม
นะ
อืม
ยกเว้น เรือขนาดเล็ก ที่ มีขนาดไม่เกินสิบสี่เมตร
อืม
อ่าแล้วก็ ใช้น้ำลึกไม่เกิน
อืม
อ่าไม่ใช่ตาอวนเนี่ย ความตาอวนไม่เกินเจ็ดสิบ
อ่า คือง่ายๆว่า
ช่องตะข่ายอ่า
ประมงพื้นบ้านนี่สามารถอารุ่มอร่วยทำได้เออก็คือว่าเครื่องมือการจับเนี่ยมันยังไม่รุนแรงมากเออเหมือนเรือขนาดใหญ่
อ่าได้อยู่อารุมารุได้อ่าได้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 อ่า อ่า อวนที่นะเขาว่าเขาบอกว่า อวนที่ไม่เกิน ขนาด
อืม
สี่พัน
ครับ
เมตรนะ
ครับ
แล้วก็ไอ้เครื่องมือล้อมรอบทุกชนิด
อืม
ที่ทำการประมง
อืม
นะ
ครับ
อ่าแล้วก็เครื่องมืออีกชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าครอบอ่ะ
อ่า
อวนครอบอ่ะครอบปลาปลาทูนะอวนครอบแล้วก็อวนยกที่คล้ายๆยอนะอ่าอันนี้ก็ห้ามเหมือนกัน
อ่า อ่า อ่าใช่ ไม่คือครอบไม่คือไม่ใช่ว่าครอบประตูคือครอบสัตว์น้ำเนี่ยคือมันจะกวาดมาหมดไงนั่นแหละนั่นแหละตัวเล็กตัวน้อยไปหมดเออนั่นนั่น
ครับ ใช่ใช่ตัวเล็กตัวน้อยขึ้นมาอ่าปูเอ่อแล้วก็อวนรุน
อืมโอ้นี่อันตรายเลยวัวรุนเนี่ย
อ่านี่อันตรายนะอวนรุนนี่อวนรุนนี่แต่ว่ายกเว้นเรือที่ที่ที่ขนาดเล็กพอได้อยู่นะ
อืม ครับ
อ่าเรือที่มีความยาวไม่เกินสิบสี่เมตรได้อ่า
แต่ของชาวบ้านอ่าประมง
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะ
อ่า
การใช้ไฟมันล่อ
อืม
จำได้ไหมปลากระตักอ่ะอ่าเนี่ยปลาที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันกระโดดไฟฟ้ามันล่อให้ปลามาแล้วก็มาล้อม
อ่า อ่า
ถ้าเกิดว่า ชาวประมงฝ่าฝืนนะครับ มีโทษนะครับ
อืม
มีโทษจำคุก ไม่เกินหนึ่งปีนะครับ
อืม
แล้วก็ปรับนี่ตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึงหนึ่งถึง หนึ่งหมื่น บาท
อืม
หรือแล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่อาจจะโดนทั้งปรับ แล้วก็จำคุกด้วย
เออเหรออืมโทษโทษโทษยังน้อยอยู่นะ
ครับฉะนั้นนะหมูนะ ฉะนั้นนะหมูนะ
อืม
ก็ฝากบอกให้ชาวประมงท่านนะครับช่วงนี้ควรระวังหน่อยนะครับ
อ่ะบังดล ได้เลยเรื่องปลาทูไปเกี่ยวทะเลแล้วเดี๋ยวผม พาขึ้นเหนือ ไปพื้นที่สูงที่แม่ฮ่องสอนที่ปายครับไปดู
อ๋อ อ๋อครับ ไอ้นาหมูมาเนี่ยไปมานี่ใช่ไหม
ไปมา
อืม
ไปที่ศูนย์วิจัยข้าวแม่ฮ่องสอนคือศูนย์นี้เนี่ยเขาตั้งขึ้นมาก็เพื่อ
อืม
เพื่อผลิต ช่วยเหลือเพื่อผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวชนิดต่างๆเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรบนพื้นที่สูง
อืม ที่สูงอ๋อพวก
ก็ตั้งมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองจนถึงปัจจุบันใช่
พวก พวกชาวไทยภูเขาน่ะ อ่าครับ
เป้าหมายก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยแถวนั้นเนี่ยปลูกฝิ่นเยอะไงชาวเขาเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ
แล้วพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ได้มีพระราชดำริว่าจะไปตั้งศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวอยู่อยู่ที่เนี่ย
อืมครับ
ที่อำเภอเอ่อปางมะผ้าเนี่ยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย
ครับ อืมอืม
แล้วก็เอ่อผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวเพื่อส่งเสริมในการปลูกตอนนี้เนี่ยโอ้ยงานวิจัยของศูนย์เนี่ย
อืม ครับ
เด่นมากนะครับหลักๆมีอยู่สาม สามอย่างคือวิจัยข้าวสาลี
อืม อืม
รู้จักนะข้าวสาลี
ครับ
แล้วก็เอามาทำไอ้พวกเนี่ย ที่พวกแป้งทั่วไปเนี่ย
อืม
นะฮะแล้วก็พวกข้าวญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็ข้าวไร่ ตอนนี้ งานวิจัยข้าวสาลีมีอยู่หกสายพันธุ์ก็คือมีเสมิงหนึ่งเสมิงสองฝางหกศูนย์แพร่หกศูนย์
ครับ อ่า
อินทรีหนึ่งและอินทรีสองแต่พันธุ์
ครับ ครับ
ที่รับความนิยมของเกษตรกรบนที่สูงมากที่สุดก็คือ
อืม
พันธุ์ฝางหกศูนย์ครับบังดล
อ๋อ
เพราะว่าได้ผลผลิตดีเม็ดใหญ่แล้วก็
อ่ามันเป็นข้าวพื้นเมืองเดิม
ใช่
อืม
แล้วก็มามาปรับปรุงพันธุ์ใหม่
อ๋อครับ
แล้วก็ นอกจากนี้ก็จะมีพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นเนี่ยข้าวญี่ปุ่นเนี่ยคือจะปลูกร่วมกับข้าวไร่ ข้าวข้าวไร่ที่ที่ศูนย์อันนี้ก็วิจัยออกมาก็จะมีสองพันธุ์ก็คือพันธุ์เจ้าขาวกับเจ้าห่อ
อืม อืม
ก็คือข้าวไร่เนี่ยก็คือว่าเหมาะปลูกในสำหรับพื้นที่สูง
อืม
ปลูกแบบนาขั้นบันไดใช้น้ำน้อยเนี่ย
ครับ ครับ
ข้าวพวกข้าวอย่างนี้ จะปลูกบนพื้นที่ที่มีความสูงระดับน้ำทะเลปานกลางถึงแปดร้อยถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย
โอ้แปดร้อยหนึ่งพันหนึ่งถือว่าสูงนะครับปกติขึ้นมานะอืม
เมตร นั่นแหละ ก็คือในในในพื้นที่ภาคเหนือนั่นแหละเหมาะสำหรับ
ครับ คือจริงๆน่าจะไปปลูกกาแฟอาราบิกงอาราบิก้านะ
ปลูกนี้ ด้วย
อ๋อครับ
อ่ามีทั้งข้าวด้วยมีมีทั้งกาแฟด้วยแต่ว่าศูนย์อันนี้จะเน้นเรื่องข้าวเป็นหลักเป็นสำคัญแล้วก็เขาจะ
อืม อืม ครับ
รับผิดชอบในหลายจังหวัดทางภาคเหนือไม่ว่าแม่ฮ่องสอน
อืม
น่านแพร่แล้วก็ร่วมกันวิจัยเพื่อ
อืม
เอาเมล็ดพันธุ์ไปกระจายให้กับเกษตรกรแต่ว่า
อืม
รายละเอียดต่างๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวไปฟังผู้อำนวยการ ศูนย์วิจัยข้าวแม่ฮ่องสอนนะครับว่าภายในศูนย์มีอะไรบ้างนะครับคือคุณศิวพงษ์นฤบาล
ครับ อืมอืม
เราไปฟังกันครับ
ครับ
สำหรับในเรื่องงานวิจัยนะครับก็จะเน้นของเรื่องข้าวนะครับ และก็ธัญพืชเมืองหนาว เพราะว่าข้าวธัญพืชเมืองหนาวเนี่ยมันปลูกคนละช่วงเวลากันข้าวเราปลูกช่วงหน้าฝนนะครับข้าวเนี่ยเรามีข้าวไร่ข้าวนาแล้วก็ข้าวนาที่สูงซึ่งปกติเนี่ยพันธุ์พื้นเมืองก็มีอยู่แล้วบางพื้นที่นะครับแต่ในพื้นที่สูงมากเนี่ยมันยังไม่มีพันธุ์ไหนที่ให้ผลผลิตสูงมากเพราะฉะนั้นเราต้องหาเรื่องพันธุ์ในส่วนนี้ในส่วนข้าวนาที่สูงเกษตรกรตอนนี้ก็จะเริ่มเอาไปใช้กับระบบการปลูกพืชคือก็ปลูกพืชปีหนึ่งสามครั้งนะครับคือปลูกข้าวเสร็จแล้ว ปลูกกระเทียมปลูกกระเทียมเสร็จแล้วปลูกมะเขือเทศหรือพืชผักอย่างอื่นเนาะเพราะฉะนั้นถ้าที่ไหนเขาเขาสามารถมีน้ำให้ได้ทั้งปีเนี่ยก็จะปลูกสามครั้ง แต่พืชเมืองหนาวหลักๆเนี่ยเราจะเน้นข้าวสาลีเพราะว่าข้าวสาลีมีตลาดนะครับตลาดปัจจุบันเราเน้นตลาดท้องถิ่นพันธุ์ข้าวสาลีตอนนี้เรามีพันธุ์ที่ชาวบ้านใช้ อยู่มากตอนนี้ก็คือพันธุ์ฝางหกสิบ แต่ฝางหกสิบก็มีข้อจำกัดนะครับคืออายุยาว อีกอย่างหนึ่งฝางหกสิบเนี่ยแป้งเขาคุณภาพของแป้งนี่ใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ไม่สามารถทำขนมปังได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาพันธุ์ที่มันมีแป้งที่สามารถถ้าพัฒนาขึ้นได้คือพัฒนาให้สามารถใช้ทำขนมปังได้นะครับตอนนี้เราก็ได้สายพันธุ์ เอฟ เอ็น บี ดับเบิลยู แปดสามศูนย์หนึ่ง ห้าห้า ซึ่งข้าวสาลีพันธุ์นี้อายุเบานะครับแล้วก็โปรตีนสูงนะครับเหมาะสำหรับทำขนมปังได้นะครับ นอกจากทำขนมปังแล้วเนี่ยข้าวสาลีอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้ที่ที่ตลาดต้องการก็คือใช้ทำน้ำคั้นข้าวสาลีหรือที่เราเรียกว่าวีกราสนะครับเป็นเพื่อสุขภาพนะครับมันต้องหาพันธุ์ที่มีใบสีเขียวเข้มนะคลอโรฟิลสูงและมีรสชาติหวานในตัวเองนะครับในส่วนของงานวิจัยเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำไปสู่เกษตรกรโดยจัดทำเป็นแปลงเรียนรู้ก่อนนะครับแปลงเรียนรู้ที่เราทำก็คือทำในพื้นที่โครงการพระราชดำริเพราะนั้นเราไปทำแปลงเรียนรู้ตรงนี้นะครับทำเสร็จก็มีการพัฒนาและก็กระจาย พันธุ์ข้าวสาลีพันธุ์ข้าวเนี่ยไปสู่เกษตรกรในหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับก็เป็นการถ่ายทอดหลังจากที่เราทำงานวิจัยแล้วนะครับเราก็มองถึงระบบพืชตอนนี้ที่เราทำอยู่แล้วก็คือมีข้าวไร่ ตามด้วยถั่วแปยี กำลังศึกษาคือข้าวไร่ตามด้วยไนเจอร์หรือพืชน้ำมันที่เรารู้จักกันบางคนรู้จักในนามของงาญี่ปุ่นนะครับเพื่อที่จะเอาเพิ่มรายได้เกษตรกรนะครับเพิ่มรายได้เกษตรกรในช่วงหน้าแล้งเนี่ยซึ่งเขาไม่มีพืชอะไรปลูกเนี่ยอาจจะปลูก ปลูกไนเจอร์ทำน้ำมันลดค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำมันพืชมาบริโภคนะครับถั่วไปยีปลูกแล้วก็จำหน่ายเป็นรายได้เสริมในช่วงหน้าแล้งในส่วนของเรื่องความเสี่ยงของเกษตรกรนะครับถ้าถ้าเรามองเนี่ยถ้าทำในลักษณะของเกษตรพอเพียงพวกนี้จะลดความเสี่ยงเพราะ เกษตรกรไม่จำเป็นต้องไปใช้ปัจจัยภายนอกมากนักผมยกตัวอย่างเรื่องปรับปรุงดินนะครับอาจจะใช้ปอเทืองอาจใช้พืชคุณถั่วต่างๆเนี่ยมันก็ลดเรื่องการใช้ปุ๋ยเคมีใช่ไหมครับและใช้พันธุ์ข้าวที่ต้านทานมันก็ช่วยลดเรื่องของการใช้สารกำจัดศัตรูพืชพวกนี้ก็จะลดความเสี่ยงได้เรื่องของงานวิจัยนะครับ เราต้องการที่ทำแล้วสามารถไปถ่ายทอดให้เกษตรกรรับไปแล้วก็ไปปรับใช้ได้ มันอาจจะใช้ไม่ได้ไม่ทุกไม่ทุกชุมชนนะครับเพราะในชุมชนนี้มีบริบทแตกต่างกันแต่ของเราเนี่ยจะมองถึงเรื่องเกษตรกรบนพื้นที่สูงเป็นหลัก เพราะบนพื้นที่สูงเนี่ยเกษตรกรเขาจะมีข้อจำกัดเยอะนะครับแล้วเราอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรในพื้นที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของข้าวก็ดีธัญพืชก็ดีนะครับในส่วนของข้าวนี้จะทำไงก็ได้แล้วก็ยกระดับผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้น นะครับ โดยลดการซื้อข้าวสารมาบริโภคในส่วนของธัญพืชเมืองหนาวนะครับ เราเน้นเลยว่าเอาไปใช้เนี่ยหนึ่งลดการใช้น้ำใช่ไหมปลูกหน้าแล้งนี่ธัญพืชเมืองหนาวใช้น้ำน้อยกว่าข้าว เกษตรกรสามารถไปแปรรูปแบบง่ายๆนะฮะอาจจะเป็นข้าวสาลียำหรือว่าทำเป็นข้าวต้มมัดอะไรพวกนี้มาบริโภคได้ข้าวสาลีมีโปรตีนประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงกว่าข้าวนะครับอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพนะฮะสุขภาพด้วยแล้วก็เมื่อเขาขายข้าวสาลีเนี่ยเกษตรกรก็จะมีรายได้ใช่ไหมครับสามารถที่ใช้เงินไอ้เนี่ยที่ได้เนี่ยไปหาซื้อปัจจัยจำเป็นต่างๆ
อ่าเข้าท่านี่ว่ะ
ครับ
นี่ต่อไปนี่ก็นั่นแปลว่าคนที่บนที่สูงนี่สามารถผลิตอาหารปลูกข้าวได้เองแล้วอ่าไม่ต้องมาขนจากข้างล่างไปอ่า
ปลูกข้าวเองเองไม่ต้อง จากข้างล่างขึ้นไปนะครับ นี่ครับ
แล้วถ้าถ้าเกิดไอ้เกษตรกรที่อยู่ที่สูงที่ไม่ได้อยู่ที่แม่ฮ่องสอนอยากจะปลูกข้าวนี่มั้งจะไปติดต่อใครที่ไหนยังไงจะไปดูงานที่ไหน
เอ่อ ก็ ก็ได้ติดต่อที่ศูนย์วิจัยข้าวแพร่
ครับ
ก็ได้ หรือหรือหลักก็คือศูนย์วิจัยข้าวแม่ฮ่องสอนได้
อืม
ซึ่งดูคุม
อืม
ในพื้นที่ภาคเหนือ
ครับ
เกือบทั้งหมดโดยเฉพาะ
ครับ
แม่ฮ่องสอนนะครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับ พันธุ์ข้าวทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่ได้แปลว่าจะเหมาะสมจะปลูกที่แม่ฮ่องสอนหรือว่าบนเขาที่อื่นก็ปลูกได้นะครับที่มีสภาพลักษณะที่มีภูมิอากาศสูงตั้งแต่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน กว่าเมตรนะครับถ้าเกิดท่านสนใจก็อย่าลืมอย่างที่น้าหมูบอกนะครับไปที่ศูนย์วิจัยข้าวแม่ฮ่องสอนและก็ศูนย์วิจัยข้าวที่จังหวัดแพร่ครับข้าวเนี่ยดูแต่บนเขาบนยอดดอยเหรอแล้วข้าวบนที่ราบไม่มีมั้งอ่ะ
ใช่ มีแต่ว่าก่อนจะพูดถึงข้าวที่ราบเนี่ย
เหรอ อืม
จะมาพูดถึงน้ำเพราะว่าข้าวที่ราบเนี่ยมันมีผลโดยตรงกับน้ำนะ
อ่าครับ
อ่า
ขาดน้ำเมื่อไรเมื่อนั้นแหละ
เจง
เจ๊งครับจะใช่
นะครับ บังเอิญว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสไป
อืม
กับของกรมชลประทาน
ครับ
ไปดูโครงการ ของ อ่างเก็บน้ำคลองสียัด
อ๋อแปดริ้วแปดริ้ว
อยู่ที่ท่าแปดริ้วท่าตะเกียบอยู่ตรงนี้นะฮะ
อ่าครับครับ
เพราะว่าเขื่อนแห่งนี้เนี่ยบังดลรู้ไหมว่า
อืม
เป็นเขื่อนค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเก็บ
ครับ
น้ำได้ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะ
อืม
แล้วก็ เป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำคัญของแปดเมืองแปดริ้วและหลายหลายพื้นที่
ครับ ครับ
ของภาคตะวันออกแล้วก็แล้วก็ แหล่งน้ำเหล่านี้จากเขื่อนสียัดเนี่ยปัจจุบันเนี่ย นอกจากใช้ในภาคเกษตรแล้วเนี่ยยังใช้ในภาคอุตสาหกรรม
อืม
ในยังใช้ในเรื่องการการป้องกันน้ำท่วม
ที่บริเวณตรงนั้นนะหมูในอดีตก่อนที่จะมีเขื่อนแห้งแล้งมากนะครับ
อืม แห้งแล้งมาก
ดินก็โอ้โหใช้ไม่ได้อ่าดินดานใช้ไม่ได้
ดินน่ะดินดานโอ้โหเป็นหินอมมันใช้ไม่ได้เลย
พอสร้างเขื่อนขึ้นมาไม่ไม่เฉพาะคนนะครับ เมื่อสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าพอสร้างเขื่อนมีอุดมสมบูรณ์บริเวณอ่างเก็บน้ำน่ะที่เป็นเคยแห้งแล้งต้นไม้ขึ้นเต็ม
อืม อืม
ที่นี่ล่ะสัตว์ป่าก็กรูเข้ามาไอ้ที่มาที่เป็นมิตรก็มี
เข้ามา เออ
มาที่เป็นศัตรูเล็กๆน้อยๆก็มี
ช้าง
ช้างสิครับอืมจะ
โอ้โห ความอุดมสมบูรณ์คืนก่ลับมา
ใช ช้างนี่ไม่ใช่ช้างจากบ้านเรานะ
อืม
ข้ามต่างด้าวนะ
อ๋อ
อ๋อขามมาจากฝั่งกัมพูชามาหากินเออ
เอาเลยฮะเออผมรู้ว่าบังดลรู้ข้อมูลนี่ดีเนี่ยบังดล
ก็ ก็
อ่าเป็นเซียนตกปลานี่ได้ไปแถวนั้นบ่อยนี่
ใช่ใช่จะไปไปเคยไปอยู่ไปอยู่ชาวบ้านก็มาเล่าให้ฟังว่าช้างมาอาละวาด
โอ้โห อืม
มาทุบรถเขาก็พังไปนะครับ
อืมแต่ว่าบังดลรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยเขื่อนเขื่อนสียัดตรงนี้อ่างเก็บน้ำสียัดตรงนี้นอกจากผมจะเน้นในในเรื่องของภาคเกษตรนะ
ครับ
ภาคเกษตรเนี่ย สร้างเสร็จเมื่อปีสี่สามเนี่ยก็สามารถกระจายให้กับ พื้นที่ภาคเกษตรครอบคลุมประมาณ
อืม
หนึ่งแสนแปดหมื่น ไร่
อืมก็เยอะอยู่เยอะอยู่
เอ่อตอนนี้เนี่ยกรมชลได้สร้างระบบ คลองส่งน้ำสายใหม่เพื่อให้ครอบคลุมทั้งทั้งหมดอ่ะ
อืม ขยายจากเดิมจากแสนแสนหกกว่าน่ะ
ขยาย ใช่เพิ่มไปอีก
อืม
สี่หมื่นสี่พัน ไร่ครอบคลุมพื้นที่ สี่หมื่นสี่พัน
อืม
ไร่แล้วก็ทำเป็นคลองย่อยเอ่อ
ครับ ครับ
ให้กับส่งถึงนานะ
ถึงนาถึงที่นาของเกษตรกร
เขา ใช่และคลองสายใหม่นี้เนี่ย ตามกำหนดเนี่ยเขาจะสร้างเสร็จประมาณเดือนมิถุนาปีห้าหก
อืม
นะครับแต่
ก็ก็ไม่นานเองก็ไม่นานก็อีกประมาณสี่ห้าเดือนครับอืม
ไม่นานแต่ว่ากรมชลแล้วก็ได้เร่งบริษัท ผู้รับเหมานะครับคือบริษัท
อืม
รุ่งพรชัย
อืม
ให้เร่งดำเนินการให้เสร็จก่อนได้ไหมเพราะว่า
เออใช่ใช่มันแรงเอานะเออเพราะบ้านเรามันแรงนะอืม
มิถุนาเนี่ย มัน มันมันมันถึงฤดูฤดูปลูกแล้วนะ
ใช่ใช่อ่า ใช่ใช่ใช่
อยากให้เร่งก่อนปรากฏว่า เสร็จก่อนครับ
ก่อนกำหนด
ก่อนกำหนด
ก็นั่นแสดงว่าอีกสองเดือนมิถุนาเมษาพฤษภานี่วางแผนได้เลย
วางแผนได้เลย
อ่าอยากจะรู้นิดหนึ่งว่าไอ้ไอ้ที่ใหม่ที่ว่าเนี่ยมันกินพื้นที่การเกษตรกี่อำเภอแล้วเนี่ย
สามอำเภอ
อำเภออะไรบ้างอ่ะ
มีอำเภอท่าตะเกียบ
อืม
อำเภอสนามชัยเขต
อืม
แล้วก็อำเภอพนมสารคาม
โอ้เป็นที่แล้งทั้งนั้นเลยนะอืม
ใช่ระยะทางในประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรคือครอบคลุมมีประชากรที่ได้รับความประโยชน์จากคลองนี้ประมาณ สองพัน ครัวเรือน
โอ
อ่านี่ถือว่าเป็นอานิสงส์จากคลองนี้นะ
้ดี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 ครับครับอันนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องเก่า
ไม่ใช่โลกเก่า
เรื่องเก่านี่คือแสนกว่า
ใช่แต่รายละเอียดเดี๋ยวไปฟังจาก
อืม
คุณมนตรีอ่อนวิมลนะครับ ก็เป็นที่ปรึกษาบริษัทรุ่งพรชัย ซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเฟสนี้
อืม
ว่าราย
จะมายืนยันว่าเสร็จแน่นอน
ชัวร์แน่นอนแล้วก็รายละเอียดเป็นยังไง
ครับ
ฟังครับ
ครับโครงการเขื่อนสียัดเนี่ยเราเริ่มโครงการมา ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ มีการดำเนินการโครงการ โดยชั้นแรกเนี่ยเราได้เริ่มสร้างเขื่อนสียัดแล้วเสร็จนะครับมีความจุประมาณ สามร้อยล้านนะครับช่วงหลังก็มีการปรับปรุงในส่วนของ ทางระบายน้ำล้นเพิ่มด้วยฝายยางขึ้นมาทำให้ปริมาณน้ำขึ้นมาถึงสี่ร้อยยี่สิบล้านในวันนี้นะครับลูกบาศก์เมตร เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องอุทกภัยในพื้นที่ของสนามชัยเขตก็ดีนะครับในเรื่องของ พื้นที่ทางฉะเชิงเทราช่วงล่างก็ดีนะครับก็ทำให้เราต้องเก็บเราเพิ่มสันฝายมาเนี่ยได้ปริมาณน้ำเพิ่มมาอีกร้อยกว่าล้านนะครับ
อืม
ก็ช่วยบรรเทาในเรื่องของอุทกภัยไปบางส่วนนะครับ
ครับ
ในการพัฒนาในเรื่องของระบบชลประทานต่อเนื่องจากการก่อสร้างเขื่อนสียัดนั้น เนื่องจากมีพื้นที่รอยต่อระหว่างเขื่อนสียัดกับ กับ ฝายบ้านค่ายนะครับฝาย <coughs> ครับ เนี่ยมันมี พื้นที่อยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าไร่นะครับเราก็ได้มีการออกแบบแล้วก็ดำเนินการก่อสร้างโดยสำนักโครงการขนาดใหญ่กรมชลประทานนะครับ
ครับ ผู้ที่รับประโยชน์จะเป็นเกษตรกร
เป็นเกษตรกรนะครับส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรเพราะว่าพื้นที่ส่วนนี้
ปลูก
มันเป็นรอยต่อซึ่งไม่สามารถจะรับน้ำจาก จากโครงการเดิมได้
อ๋อ
นะครับมีการเสริมให้ให้สามารถจะรับน้ำได้สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็
ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยนอกจากป้องกันอุทกภัยแล้วเนี่ยยังช่วยพื้นที่เกษตรในช่วงฤดูแล้งได้
ครับฤดูแล้งเนี่ยสามารถที่จะมีการมีการเพาะปลูกได้ พืชบางส่วนนะครับจะเป็นนาข้าวก็ดีหรือจะเป็นพืชไร่หรือพืชส่วนต่างๆ
แม่น้าหมูเห็นแล้วก็ รู้สึกผมดีใจแทนชาวบ้านนะครับ
โอ้โหผมเนี่ยไปเห็นสภาพเนี่ย
อืม
ชาวนาเนี่ยเขาดีใจมากที่มีน้ำบางบางคนเนี่ยทำได้ครั้งเดียวเนี่ยต่อไปเนี่ยอาจจะปลูกพืชได้หลายขอบหลายครั้ง
ครับ ครับ อืม ครับ ครับท่านผู้ชมครับน่าเสียดายเวลาบอกเล่าข่าวเกษตรเราหมดไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าท่านสนใจข่าวเกษตรอย่าลืมนะครับ ซื้อหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับหน้าสิบสองหน้าเกษตรมีเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรทำมาหากินครบครันทั้งสกู๊ปข่าวและเป็นข่าวสั้น แล้วก็จะมีคอลัมน์ต่างๆมีมีผู้ที่ทรงคุณวุฒิเขียนมาเยอะแยะนะครับ หรือว่า ท่านสนใจ อ่านหนังสือพิมพ์คมชัดลึกเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อ่าน เชิญนะครับนะหมูนะ เป็นสมาชิกนะครับถ้าท่านเป็นสมาชิกหนังสือพิมพ์คมชัดลึกท่านจะมีสิทธิพิเศษ สมาชิกหนึ่งปี แถมฟรีอีกหนึ่งเดือน
ที่สำคัญครับท่านผู้ชมท่านสามารถโหลดแอป Nation New ฟรีนะครับลงใน iPhone iPad หรือสมาร์ทโฟนนะครับหลังจากนั้นก็ท่านเอาไปส่องในภาพสื่อเครือ Nation ที่มีสัญลักษณ์ iSnap แล้วก็ภาพเหล่านั้นก็จะ เป็นคลิปสั้นๆท่านสามารถชมเหตุการณ์ จากภาพนิ่งมาเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ น่าสนใจมากครับบังดล
แม่เสียดายบอกเล่าข่าวเกษตรเราหมดแต่ว่ารายการเรายังอยู่นะครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้า ภัยเกษตรกรครับ
การทำนากับการ ทำงานโรงงานเป็นสาวโรงงานอย่างเงี้ยเช่นว่า ทุกวันนี้ หนูทำงานโรงงานหนูมีรายได้ทุกปีทุกเดือน
ต่อไปเนี่ยเรื่อง
คือคือรุ่นหลังนี่มีเรื่องเดียวคือเรื่องเงินนะครับ
เรื่องเงิน
ถ้ารายได้ดีเนี่ยนะเขาไม่ทิ้งอะครับ
ครับ
แล้วยิ่งมีการใช้เครื่องจักรมีที่ท่านทิบดีว่าเนี่ยรับรองทุกคนจะนั่งขับแทรกเตอร์